สวัสดีครับ ผมเจฟสเต็ป7วันนี้จะมานำเสนอลูกนิ่ง 5 ลูกหลักๆ ที่ใช้ในกติกาฟุตบอลสากลนะครับ ลูกที่ 1 ลูกทุ่ม ภาษาอังกฤษเรียกว่า throw in เมื่อลูกฟุตบอลออกด้านข้างเลยเส้นออกเต็มใบ ก็จะได้ลูกทุ่ม การทุ่มไม่ให้ฟาวล์ต้องไม่ยกขาขึ้นเวลาทุ่มนะครับ และลูกฟุตบอลต้องอยู่เหนือศีรษะเลยไปด้านหลัง แล้วก็ทุ่มเหวี่ยงไปด้านหน้า การทุ่มมีประโยชน์มากในเวลาเล่นเกมรุกนะครับ เพราะจะไม่ล้ำหน้า สามารถทุ่มให้ผู้เล่นแนวรุกที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดทำเกมเข้าไปยิงประตูได้เลย ลูกที่ 2 ลูกเตะมุมนะครับ ภาษาอังกฤษเรียก corner kick เมื่อผู้เล่นเกมรุก ยิงไปแฉลบกองหลัง คู่ต่อสู้ออกด้านหลัง ลูกฟุตบอลออกเต็มใบนะครับ ก็จะได้ลูกเตะมุม การเตะมุมนะครับ ลูกฟุตบอลจะวางไว้ตรงเส้นสีขาวที่กำหนดไว้ ไม่ให้เลยเส้นไป แล้วก็ฟังสัญญาณจากกรรมการนะครับ ก่อนที่จะเตะ กรรมการเป่าปี๊ดก็เตะมุมนะครับ เพื่อจะลุ้นทำประตู จากผู้เล่นแนวรุกนะครับ รวมทั้งกองหลังที่เติมเกมขึ้นมา เพื่อจะโหม่งทำประตู ลูกเตะมุมใช้ประโยชน์ในการสร้างสรรค์เกมและทำประตูได้หลายครั้งนะครับ ดังนั้นผู้ที่เปิดบอลเตะมุมต้องมีความแม่นยำในการเปิดนะครับ ลูกที่ 2 ลูกจุดโทษ ภาษาอังกฤษเรียก penalty เมื่อผู้เล่นฝ่ายแนวรุก เลี้ยงบอลเข้าไปในเขตโทษนะครับ เมื่ออยู่ในเขตโทษครอบครองบอล แล้วโดนผู้เล่นฝ่ายเกมรับเสียบด้านหลังหรือเสียบด้านหน้าแต่ไม่โดนบอลไปโดนขาของผู้เล่นแนวรุกนะครับ ก็จะเสียจุดโทษ หรือไม่ก็ผู้เล่นแนวรุกเปิดบอลไปโดนแขนของผู้เล่นแนวรับในเขตโทษก็จะเสียจุดโทษนะครับ การยิงจุดโทษ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะได้ประตูนะครับ เพราะว่ายิงในระยะที่จ่อๆและมีแค่ผู้รักษาประตูคนเดียวในการป้องกันนะครับ ลูกที่ 4 ลูกฟรีคิกนะครับ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่าฟรีคิกตามศัพท์เลยนะครับ เมื่อผู้เล่นใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ครอบครองบอลแล้วโดนผู้เล่นอีกฝั่งเสียบสกัดด้านหลัง หรือว่าด้านหน้าแต่เข้ารุนแรงไม่โดนบอลนะครับ ก็จะเสียลูกตั้งเตะหรือลูกฟรีคิก ลูกฟรีคิกจะโดนทำฟาวล์นอกกรอบเขตโทษนะครับ รวมทั้ง โดน ลูกฟุตบอลไปโดนแขนของผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะเสียลูกฟรีคิก ลูกฟรีคิก เมื่อได้ เตะใน ระยะที่ใกล้ๆ ก็สามารถลุ้นทำประตูได้เลยนะครับ โดยการยิง ปั่นโค้งให้ข้ามกำแพง เพื่อจะทำประตูได้เลย ดังนั้นโค้ชจึงเลือก นักเตะที่มีความแม่นยำในการยิงสูง ให้มายิงฟรีคิกแต่ละครั้งนะครับ ลูกที่ 5 ลูกตั้งเตะจากประตู หรือว่าโกลคิกนะครับ การจะได้ลูกตั้งเตะจากประตู ก็เมื่อลูกฟุตบอล ในการครอบครองบอลของฝ่ายแนวรุกทำบอลออกด้านหลัง ประตูฝ่ายแนวรับออกไปนะครับ ก็จะนำลูกมาเตะ ตรงเส้นขาวที่กำหนดไว้หน้าประตูนะครับ การเตะจะเป็นกองหลังเตะก็ได้หรือว่าผู้รักษาประตูก็ได้ครับ ปัจจุบันนิยมเล่นสั้นในการเตะจากประตูนะครับ เพื่อจะบิวเกมจากแดนหลังขึ้นไป การเตะจากประตู หากผู้รักษาประตูเป็นคนใช้เท้าได้ดี เตะบอลแม่นนะครับ ก็จะส่งบอลยาวไปให้กองหน้าโฉบเอาบอล เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกเข้าไปยิงประตูได้เลยนะครับ ฉะนั้นลูกโกลคิกผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีจึงสำคัญในการเล่น ขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ กองเชียร์หรือผู้ที่สนใจในกีฬาฟุตบอลมือใหม่ ผมเจฟสเต็ป7ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ